ดูน้ำวิ่งกลิ้งเชี่ยวเป็นเกลียวกรอก กลับกระชอกชาดชัดฉวัดเฉวียน บ้านพลุ่งพลุ่งวุ้งวงเหมือนกงเกวียน ดูเวียนเวียนเคว้งคว้างเป็นว่างวน ทั้งหัวท้ายกลายแจวกระชากจ้วง คันไหลล่วงเลยทางมากลางหน โอ้เรือพลวนมาในสาชน ใจยังวนหวังสวามไม่คลาดคลา ตลาดแก้วแล้วไม่เห็นตลาดตั้ง สองฟากฝั่งก็ล้วนสวนพฤกษา โอ้รินรินกลิ่นดอกไม้ใกล้คงคา เหมือนกลิ่นผ้าแพรดำรำมะเกลือ เห็นโศกใหญ่ใกล้น้ำระกำแฝง ทั้งรักแสงแซมสวาทประหลาดเหลือ เหมือนโศกพี่ที่ช้ำระกำเจือ เพราะรักเรือแรมสวาทมาคลาดคลาย